สวัสดีครับ นี่ผมก็จะไปเที่ยวทะเล ปกติก็ดำอยู่ละไปทะเลก็ดำยิ่งกว่า เก็บของเรียบร้อยกำลังจะออกจากบ้านไปเดี๋ยวต้องไปรับไอ้บอสก่อน ไอ้บอสมันโทรมาตามงองแงด้วยครับ มันจะร้องไห้เลย นี่เป็นเป่าเดินทาง น่าจะไปทริปพัทยาครับแล้วก็ไปกับเพื่อนแปดคนตาเอ๋อันนี้แม่ผมเองครับ <laughs> โอเคเดี๋ยวไปเจอบ้านเพื่อน
ก็ดูดิ
เปิดไฟดิ
เอ้ยกล้องไอ้เกมเอาแบตมาปะ
เฮ้ย
เอามา
ถ่ายนั้นก่อนถ่ายนั้นอ่ะที่ทำเงี้ย
กราบสวัสดีนะครับ พวกเรา Easy Easy กลับมาอีกแล้ววันนี้เราไปอยู่ที่บ้านเพื่อนแล้วตอนนี้ประมาณกี่ทุ่มแล้ว
ห้าทุ่มครึ่ง
ตอนนี้ห้าทุ่มครึ่งแล้วแต่ว่าเราจะไปขึ้นรถ
ห้าทุ่มห้าสิบ
ห้าสิบอ่ะ
ตีห้า
ไอ้ฮะ
ไปที่ไหนกันครับวันนี้
มันตัดมันมันเซ็ตอย่าง
พัทยาเลิฟ
ไปพัทยาไปทำไมครับ
ทำไมหน้ามันเป็นงั้นวะ
ไปเที่ยวทะเล
มันมันมันอันนี้
อ๋อ
ไปดูหาดทรายขาว
ธรรมดา อ้วน
ตอนแรกอะหน้าม้าแล้ว
สวัสดีครับโอปป้าโอปป้าดิ
เฮ้ยมึงอย่าว่าวัยรุ่นภูวิลล่ากูดิ
คิดได้ไปหาอะไรกินกันก่อน หากินรอหิว
ๆ
ตอนนี้อยู่ไหนแล้วครับ ตอนนี้อยู่ไหนแล้วครับ
อ๋อ ตอนนี้อาจจะอยู่ที่
เฮ้ยเท่เองวะฟิลเตอร์อะไรพี่วะ
แต่ว่าหมดที่ออกไอ้เหี้ยไปออกไป
Take สอง and action ตอนนี้อยู่ไหนแล้วครับ
เออ ตอนนี้อยู่บางปะอินแล้วครับ เรากำลังจะมุ่งหน้าไปที่พัทยานะฮะช่วงตอนนี้ก็เหนื่อยล้ากันมากพอแล้วนะครับ พอแล้วไอ้เหี้ย
ครับผม
สวัสดีครับ ตอนนี้มีเมฆมากมีหมอกน้อยนะครับ
พยากรณ์อากาศไอ้สัตว์
ต้น พี่ต้นหันหน้าให้กล้องหน่อยพี่
เอาพี่ท่องบทสวดไปเลย
ว่าอาจจะมา
เอาพาพระ
เอาจริงด้วย
เหมือนเหมือนเนอะเมื่อกี้โลแมน ขอดูหน้าหน่อย
ไอ้แม่เสพโชว์เลย
บอกบอกเขาไปดิแวะทุกด่านเลย
เยี่ยวไม่หมดเยี่ยวจะจะหมดตอยแล้วครับ
พาพวกกูซวยไปด้วยไอ้เหี้ย
แล้วใครจับไอแมนไปนั่งหน้าวะเนี่ย ตอนนี้น่าน่าจะเข้าชลบุรีแล้วใช่ไหม
อ่าใช่ครับผม
เข้ากรุงเทพ
ทริปวันนี้ไปไหนครับบอส
ไปหาหมูท้ากินครับ
<laughs> ทำไมไม่กินพิโลกเลยหมูกระทะอะ
มัน
เออ
แล้วกูไม่กินทะเลอะ
มึงกินอะไรน้ำตก
ทะเลมันเค็มใช่ไหมบอสกูเข้าใจ
เอ้ยว่าเราไปร้านก๋วยเตี๋ยวอะ
KFC
หมูหมักตับครับ เอาแมวน้ำตกอะเอาน้ำทะเล อยากเค็มปีกว่า
ไปถึงบ้านแล้วเดี๋ยวเราจะให้ดูกันอีกรอบหนึ่ง
ครับ
เลยนี่เราก็ถึงบ้านพักอะไรวะ มันชื่อบ้าน
การเด้นวิลล่าวัยรุ่นภูเวลล่าครับผม
สวัสดีครับผมวัยรุ่นภูวิลล่านะฮะ
ค่าบ้านสามพันหารแปดคน
หัน อะไรวะ
ได้มาบ้านเหมือนเดิม
ไม่ได้ไม่ได้ เอาใหม่
คัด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 
คัดคัดคัดเอาใหม่ขออีกที ใครไม่รู้ไปจับไอแมนนั่งหน้า เจอตำรวจตรวจทุกด่าน
เขาเรียกว่าทรงเอ
โอ้โห มาคู่กันนี่คือเลย
รักนะ โคตรเท่
มาทะเลครั้งนี้หวังจะเจออะไรอะ
เจอหอย
เจอน้ำใสๆครับ
อ่ะซ้ายสีขาวอะ
ปลานิโม่ปลานิโม่สีชมพู
สีส้มบานิโมสีส้มไอเต้
เอาเหรอ
กูอยากขี่ม้าน้ำวะ
เฮ้ยมาน้ำมากี่ได้ที่ไหนล่ะ
ไม่ขี่ได้ปะวะ
ไม่ได้ไหม
เขาบอกมีตกปลาด้วยเหรอกูจะไม่ตกหนังเงือก
เฮ้ย
กูจะกินซาซิมิปลานิโม่
มึงพูดชัดๆดิ
ซาซิมิ
มันใช่ซาซูมิเหรอ
ซาซึมิซึนามิไอ้เหี้ย
มึงจะพูดสึนามิเปล่า
โอ้ยังหรือว่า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  ว้าวว้าวต้นพารีวิวบ้านก่อน
啊，你好，我叫我的颜色哈，我会说法。哎哎。
เฮ้ย
เอายัง
เออ
สวัสดีครับ วันนี้เราก็จะมารีวิวบ้าน ที่เราจะมาเช่าในวันนี้ครับ
เออ
ชื่อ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 ว่าอะไร
การ์เด้นวิลล่า
อย่างแรกเรามาดูนี่เลย
ไปไป ฮะ
ทีวี นี่เป็นทีวี อะไรเนี่ย
ไม่มีสัญญาณนะ
ห้าสิบ ห้าห้าสิบอะไร
ทำไมวะ
ผมคออันนี้เขาทางยาอยู่
อะไรพี่
แบงค์แบงค์ร้อยแบงค์
หน้าบ้านมีสระว่ายน้ำด้วยนะ
สระเล่นน้ำเหอะอย่าพูดเลยสระว่ายน้ำอ่ะ
ตอนนี้เราก็ไปเล่นเล่นน้ำไม่ได้ไป
ไม่ได้ไปทะเล
ไปทะเลแหละแต่ไม่ถึงทะเลไม่ได้โดดน้ำทะเลแต่ว่าโดดน้ำสระหน้าบ้านกัน
เดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกัน
พรุ่งนี้ไปทำน้ำกัน แต่ตอนนี้ครับมีเหตุการณ์พิสดารคือในครัวเขาทำอะไรกันอยู่ก็ไม่รู้เดี๋ยวเราจะพาไปดู
เออ
เชฟครับวันนี้เชฟทำเมนูอะไรครับ
มาม่าต้มครับผม
นี่คือเมนูหลัก
ไม่มีถ้วยว่ะเมื่อกี้
อันนี้คือ
เมื่อกี้ร้อนเนี่ย
โชว์โชว์กายกรรมเลยคือเอามือลงไปในน้ำเลย
อุ้ยเกี้ยร้อนแล้วเนี่ย
ใช่เหรอ
เย็นเชียว
เย็นจัดเลย เย็นจัดเลย
ไปซื้อข้าวเหนียวมาไหม
ข้าวเหนียวที่ไหน
ใหญ่
เฮ้ย
มาถูต่อดิ
ภาพหายากเลยเนี่ย
อย่าเพิ่งถ่ายมาถูต่อเลยกูถูมาสองรอบแล้ววันเนี้ย
เฮ้ยภาพหายากเลย ไอ้บอสถูกไปแล้ว
ข้างนอกกันนะ
เออ อุ้ยอุ้ยอุ้ย
ดีนะ
อุ้ย
ดีนะจับทันกูถูกไปยังไอ้บอส
อุ้ยไม่เป็นไรใช่ไหม
กูถูกไปแล้ววันเนี้ย
อะไรกันวะ
เฮ้ยถ้ามันเปิดนี่มันถึงจะไหล
ถ้ามันเปิดนี่มันถึงจะไหล
บอกแล้ว มาถูไอ้นี่นะ
<laughs> เฮ้ย ไม่ดีนะต้นมะขวัดหลักฐานคาตาเลย
โอ้ไม่มีอะไรครับ ผมเพิ่งออกมาได้สองวัน
ออกมาจากคุก
ออกจากวัดแล้วว่าตามหาตัวอยู่เลย
โอเคครับประมาณนี้บรรยากาศกลางคืนเนาะแล้วก็เดี๋ยวจะให้ดูพรุ่งนี้ดีกว่าเพราะว่าพรุ่งนี้เราไปดำน้ำกันดำน้ำบ๊ายบายตุ้มตุ้มตุ้มป่องตุ้มป่องโอเคครับเจอกันพรุ่งนี้ครับบ๊ายบายสวัสดีครับเช้าวันใหม่
ตัวครึ่งตัวเอาครึ่งตัวดีกว่า
ทุกคนสวัสดีเช้าวันใหม่ก่อนเร็ว
เว้ย อย่ามีเรื่องว่ะ
ใจเย็น
ใส่เดียวอะกูลงไปว่าอะไรนะ มีดิวตี้ไหม อมส่ง
ก็พัทยาซิตี้นะครับ วันนี้เราจะไปดำน้ำกันตอนนี้ก็เราก็เหมาเรือเหมาเรือประมาณ
ไลน์ป่ะ
6,000 บาทนะครับ เรือทั้งลำนี้เป็นของเรา ขณะนี้เวลาประมาณ 10 โมง
ไม่หรอก ปกติหน้ามึงเลย
มันจะได้แต่งคือ
ประมาณ9โมงกว่าเกือบ 10 โมง
ปกติหน้ามึงเลย
สวัสดีคนรู้เก้าพันคน
คนคนดูคนดู
ใครตกไม่ได้นั้นเด้อ
ไม่ได้เลย
ว่ายน้ำกลับ
ตกปลานะ
เออ ใครตกปลาไม่ได้ว่ายน้ำกลับ
แล้วถ้าถ้าตกได้อะ
ตกได้อะโอ้โห ไม่หนักกันก่อนเลย แห้งทุกมุกเลยช่วงเนี้ยอย่างแห้ง
เฮ้ยโอมาทะเลต้องต้องมีตังมุกขอตังมุกที่มาทะเล
พูดถึงเรื่องทะเล
อะฮะ
เดี๋ยวกูจะเล่าประวัติทะเลที่นี่ให้ฟัง
อ่า
เมื่อก่อนเขาไม่ได้ชื่อพัทยานะรู้ป่ะ
เฮ้ย ชื่ออะไรวะ
เรื่องใหญ่เลย
มึงมึงส่งไวมากอะจริง มันพูดยังไม่ทันจบเลยมึงส่งแล้วอะ
เยอะเอาไม่ต้อง
มึงไม่ให้เวลามันคิดเลยเหรอ
ไอ้เหี้ย เมื่อก่อนกูมาทำงานแถวนี้
เฮ้ย มาทำงานที่นี่เลย
เออ เมื่อก่อนเนี้ยไม่มีนะแบบสะพานเนี่ยข้ามไปเนี่ย
สะพานเนี่ยนะ
เออ มีลงมีเรือไปรับเนี่ยไม่มี
อ๋อ แล้วเมื่อเมื่อก่อนเป็นอะไรวะ
ว่ายน้ำไปเกาะล้าน
เฮ้ย แล้วมึงก็ว่ายไปก่อร้านไปทำงานก่อร้านเหรอ
เฮ้ยกูไม่ได้ว่าย
ไปแล้ว
ขนาดยังไม่ออกเรือนะเราเนี่ย
เออ
ออฟอย่าสะดุดแล้วกล้องลงไปในน้ำงมไม่เจอนะ
ไปแล้วครับหนึ่งลำ
ระวัง
เอออย่างเงี้ย
อ๊อฟอ๊อฟ
ตัวสองนิ้วเลย
ชูสองขาด้วยชูสองขา
เที่ยวทะเลเป็นไงบ้างครับ
มีตีนเป็ดให้ผมไหมผมว่ายไม่ไปอะ
ใครล่วงไปอะ มา มา action
แวนแวนทำท่าอะไรที่ที่ดิเออหลายแบบวะนี่ก็มาอยู่ที่เกาะล้านกันแล้วนะครับ
หิ่งห้อยหอยหิ่ง
เอ้ยอะไรยัง
ทะเล
เอ้ย
ถังหม้อไม่พอมั่ง
มา มาก็ยังไม่ถูกแล้วอะ
หายบ้างไหมมึงอะพอแล้วผมซื้อต่อห้าร้อยขาดตัว
รวยที่บ่ายตัวใหม่ก็มีไม่ได้ใช้มาตั้งนานแล้ว